วันนี้มาทำเผือกทอดหวานกรอบเค็มกันนะครับ แล้วก็กินแล้วเบรกแตกครับ เอาไม่อยู่กินแล้วไม่อยากหยุดเลยนะครับ มาดูขั้นตอนการทำของลุงนะครับ ฝนเผือกให้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำตาลน้ำเชื่อมกันนะครับ น้ำเชื่อมอันนี้เอามาใส่เผือก แต่ว่าไม่ต้องทำให้เหนียวนะครับ ไม่ต้องให้เหนียวเอาแค่ละลายก็พอนะครับ เติมเกลือน้ำตาลปี๊บลงไปเท่านั้นเอง ของลุงชอบน้ำตาลปี๊บครับ ลุงไม่ชอบน้ำตาลทรายนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องให้เคี่ยวให้เหนียวนะ เสร็จแล้วเราก็มาทอดกันเลยครับ วิธีทอดเผือกมันก็ไม่ยากหรอกครับ ทุกคนคงจะทำกันเป็นแล้วล่ะนะ วิธีจะเอาเผือกขึ้นจากน้ำมันเนี่ย เราก็ดูว่ามันหายเดือดหรือยัง มีมีฟองไหม ถ้ามันไม่มีฟองแสดงว่ามันก็กรอบแล้วนะครับ ตักขึ้นได้เลยนะ เราก็หาภาชนะเอามาเอากระดาษมารองกระมังนะครับ เอากระดาษรองกระมังเพื่อซับน้ำมันนิดหน่อยนะ แล้วก็เราก็ตักขึ้นเลยนะครับ ง่ายๆ ไวๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะได้กินนะนะครับ ตักขึ้นให้หมดเลยนะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ เราเอาน้ำเชื่อมที่ทำเมื่อตะกี้นี้นะครับ เอามาโรยแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดนะครับ ไม่ต้องส่ายตูดนะครับสะบัดสะบัดเฉยๆ ลุงใช้สะบัดเอานะครับ ลุงไม่ให้ตะหลิวคนเดี๋ยวเผือกมันจะแตกซะหมดนะครับ ชิ้นใหญ่ๆกำลังกินนะครับ หยิบมากินชิ้นหนึ่งก็สบายๆใหญ่มากเลยนะครับ ลุงทำชิ้นใหญ่ๆ เพราะทำกินกันเองนะครับในร้าน เสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ในถาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ครั้งที่สองนะ เอ่อ นี่เผือกนี้ตอนนี้ราคามันถูกครับ ลุงก็เลยซื้อมาทำกินนะครับ เมื่อก่อนนี้ราคาพาวละสองบาทเก้าเก้า ตอนนี้พาวหนึ่งไม่ถึงบาท ก็เลยเล่นมาสองหัวครับ หัวใหญ่ๆเลย ลุงเอาเผือกทำเที่ยวนี้นะครับ เอ่อ หนึ่งกิโลกับสี่ขีดนะครับ ปอกเปลือกแล้ว หนึ่งกิโลสี่ขีด จะได้ถาดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกินกันทั้งร้านนี่แหละนะครับ เอ่อ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปลงทอดกันในกระทะเลยนะครับ เปิดไฟปานกลางนะครับ ไม่ต้องให้แรงนะ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวจะไหม้ ไฟปานกลางพอนะครับ ระวังมันจะฟู่ขึ้นมานะครับ มันจะฟู่นิดแป๊บเดียวนะครับ พอน้ำมันแห้ง เอ่อ พอน้ำตาลแห้ง มันก็จะหายฟู่ พอน้ำมันหายฟู่ เราก็ตักออกได้เลยครับ ตักออก เอากระดาษรองกระมังต้นก้นกระมังซะหน่อยนะ พอดีหลุดกล้องครับหลุดกล้องนะครับผม เอ่อเกากระดาษรองซับน้ำมันหน่อยแล้วก็ตักใส่กระมังไปโลดนะ เสร็จแล้วครับเนี่ยง่ายๆแค่นี้เองได้กินแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อเขากินนะครับ กินทิ้งเป็นกระมังเป็นถาดแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยครับเผือกหวานมันกรอบนะครับเผือกทอดหวานมันกรอบครบเลยนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำ ขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกด